มาเฉลยแนวข้อสอบเข้ารัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์กันนะคะ บอกเลยว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญอีกเหมือนกันเนาะในการที่เราจะทำข้อสอบวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์ได้ ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองทำโจทย์นี้เนาะลองดูเลยค่ะ โจทย์นี้เนี่ยถามไปก็คือบอกว่าในปัจจุบันนะคะ ประเทศใดในอาเซียนเนี่ยที่มีระบอบการปกครองเนี่ยใกล้เคียงกับสเปนมากที่สุดนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเราให้เวลาทำไปแล้ว ใครยังไม่ได้ทำ2วินาทีเช่นเดิมนะคะ 1 2 เฉลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยเรามาเฉลยกันก่อนดีกว่าว่า เวลาที่เราจะต้องดูเนี่ย หมดเวลาค่ะ ข้อนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเฉลยกันเนี่ยเราลองมาดู keyword ที่สำคัญในการเดาข้อสอบกันดีกว่านะคะ อย่างคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยพี่ก็จะมีการสอนไปเนาะว่าเวลาเราเจอโจทย์เนี่ยให้เราวิเคราะห์อะไรเป็นพิเศษนะ อย่างข้อนี้นะคะ โจทย์มาเนี่ยสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์เลยก็คือต้องวิเคราะห์เรื่องของประเทศสเปนให้ได้นะคะว่าเขามีรูปแบบการปกครองเป็นแบบไหน ซึ่งสำหรับประเทศสเปนนะคะเขามีนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารแล้วก็มีกษัตริย์นะคะทรงเป็นประมุขฉะนั้นวิธีการทำข้อสอบนะคะก็ง่ายๆเลยอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดเรารู้ว่าประเทศไหนเนี่ยปกครองแนวนี้เหมือนกันก็ตอบได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็ต้องใช้วิธีการตัด choice ค่ะ ซึ่งเฉลยที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่เหลือเหตุผลคืออะไรและปกครองแบบไหนอยากรู้แบบเต็มตามกันต่อคลิปหน้าค่ะ